สวัสดีครับ พบกับผมณัฐจุลภัสสร พนมวัน ณ อยุธยา วิทยากรอิสระด้านศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ และนี่คือรายการ Travel with Nut วันนี้ผมมีทริปสั้นๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจตามรอยประวัติศาสตร์วังเจ้านายแถวคลองผดุงกรุงเกษมมาแนะนำกัน ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถฟังเรื่องราวเรื่องเล่าสนุกๆจากผมเป็นเกร็ดความรู้ให้ได้ฟังกันเพลินๆครับ สำหรับการเดินทางมายังสองวังนี้นะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่เลย สามารถเดินทางมาได้หลายวิธีเนื่องจากว่าสองวังนี้เนี่ยตั้งอยู่บริเวณจุดตัดของคลองมหานาคกับคลองผดุงกรุงเกษม สำหรับผมเองนะครับผมเลือกเดินทางโดยใช้เรือโดยสารเพื่อบรรยากาศชิลๆแล้วก็ได้ชมวิวไปด้วย ผมใช้บริการเรือโดยสารในคลองแสนแสบ ลงเรือที่ท่าเรือคลองตันซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของผม ระหว่างที่เรือแล่นผ่านสองฟากฝั่งคลองผมก็จะมีโอกาสได้เห็นมัสยิดแล้วก็ตึกสูงมากมายผมรู้สึกสนุกกับการเดาว่าตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณไหนแล้ว ต้องเปลี่ยนเรือที่ท่าเรือตรงประตูน้ำมีบางช่วงที่เรือต้องชะลอตัวเพื่อแล่นผ่านบริเวณเขตพระราชฐานก็คือวังสระปทุม จากนั้นก็ผ่านชุมชนบ้านครัว ท้ายวัดบรมนิวาสจนมาถึงปลายทางของผมในวันนี้ก็คือท่าเรือตลาดโบเบครับเมื่อขึ้นจากท่าเรือมาเราก็จะเห็นแนวถนนกรุงเกษมตัดผ่านอยู่ตรงด้านหน้าสำหรับท่านที่สะดวกใช้บริการรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สามารถเดินทางมาทางคลองผดุงกรุงเกษมได้โดยนั่งเรือไฟฟ้าของบริษัทกรุงเทพธนาคมนะครับโดยท่านสามารถโดยสารรถ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยมาลงที่สถานีหัวลำโพงโดยใช้ทางออกสองแล้วเดินมาที่ท่าเรือไฟฟ้าหัวลำโพง จากนั้นแล้วเนี่ยก็ลงเรือที่ท่าเรือไฟฟ้าแยกหลานหลวงนะครับแต่ต้องดูด้วยดีนะครับเพราะว่าเวลาเดินทางด้วยเรือเนี่ยเอ่อเรือเนี่ยจะไม่ได้แล่นตลอดทั้งวันนะฮะจากนั้นก็เดินมาที่ทางเข้าหลักนะครับซึ่งเป็นทางเข้าสู่ตึกโบเบทาวเวอร์หรือถ้าเกิดว่ามองทางด้านป้ายโรงแรม Prince Palace เนี่ยเราก็จะเจอตึกแถวสองฝั่งเลยและรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ก็ค่อนข้างจะจอแจพอสมควรนะครับจะเข้าจะออกก็หนาแน่นเราต้องเดินดีๆนะครับระวังรถหน่อยละกัน บริเวณนี้นะครับเราจะเจอศาลเจ้าขนาดเล็กอยู่ทางด้านขวามือแปลว่าเราได้เข้ามาสู่เขตวังมหานาคแล้วครับ ในอดีตเมื่อพระเจ้าแผ่นดินพระราชโอรสจำเริญวัยก็จะสร้างวังพระราชทานให้เพื่อช่วยดูแลพระนครต่างพระเนตรพระกรรณ บริเวณริมคลองมหานาคและบริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมก็เช่นเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการสร้างวังมหานาคพระราชทานให้แก่พระราชโอรสคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชต้นราชสกุลจิรประวัติพระราชโอรสพระองค์ที่สิบเจ็ดในเจ้าจอมบรรดาทับทิมเพื่อใช้เป็นที่ประทับหลังจากที่เสด็จกลับจากการศึกษาวิชาการทหารที่ประเทศเดนมาร์กในปีพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยสี่สิบ โดยทรงเรียกวังที่ประทับนี้ว่าวังมหานาคตามชื่อลำคลองที่ไหลผ่านหน้าวังแห่งนี้ ต่อมาเมื่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดชสิ้นพระชนม์ลง เมื่อขณะที่มีพระชนมายุเพียงแค่ สามสิบแปด พรรษา วังมหานาคแห่งนี้ก็ตกแก่ทายาทและเมื่อถึงช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพา วังแห่งนี้ก็ถูกตัดแบ่งขายจนเหลือเพียงตำหนักของพระธิดาที่อยู่ทางด้านปีกซ้ายของวังเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันวังแห่งนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตลาดมหานาคและโรงแรม Prince Palace ซึ่งตั้งอยู่ริมคลองมหานาค โดยที่ตัวโรงแรมในปัจจุบันและอาคารโบเบ้ทาวเวอร์ก็คือบริเวณของอดีตพระตำหนักใหญ่ ซึ่งในบริเวณวังเนี่ยประกอบด้วยตำหนักใหญ่ ตำหนักพระโอรส ตำหนักพระธิดา โรงม้า แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเหลือแต่เพียงแค่ตำหนักพระธิดา ซึ่งอยู่ทางด้านปีกซ้ายของวังเท่านั้น ซ่อนตัวอยู่ในบริเวณตลาดมหานาค ซึ่งเป็นที่พำนักของทายาทในราชสกุลจิรประวัติ อย่างเช่นหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัตินะครับ เอ่อเพื่อให้เข้ากับธีมของการ ส่องวังของเจ้านายในวันนี้ก็ตามผมมานะครับ ผมจะพาขึ้นลิฟต์แก้วของโรงแรม Prince Palace เพื่อเข้าไปดูบริเวณของพื้นที่ในวังมหานาคแห่งนี้นะครับที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งเราจะได้เห็นทัศนียภาพมุมสูงของพระนคร คลองผดุงกรุงเกษม แล้วก็ส่วนหลังคาของตำหนักพระธิดาของกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชครับ ทุกท่านที่ติดตามฟังเรื่องสนุกๆกับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และทีมงาน Travel with Nut นะครับ เมื่อท่านได้โดยสารลิฟต์แก้วของโรงแรม Prince Palace หันหน้าออกไปทางด้านคลองผดุงกรุงเกษม ก็จะเห็นอาคารของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อยู่ทางด้านซ้ายมือ เป็นตึกสูงที่มีกระจกโดยรอบดูเด่นสะดุดตา ตำหนักของพระธิดานั้นก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเช่นเดียวกัน เมื่อทุกท่านมองลงไปทางด้านล่าง จะเห็นหลังคาเป็นทรงปัญญา ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณศาลเจ้านั่นเองครับ นอกเหนือจากการขึ้นไปชมทัศนียภาพอันสวยงามของพระนครและคลองผดุงกรุงเกษมแล้ว เอ่อในส่วนของที่เหลือของวังมหานาคเราด้วยนั้น บนชั้น สิบเอ็ด ของโรงแรม Prince Palace ก็จะมีรูปปั้นของกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชให้ทุกท่านได้สักการะอีกด้วยนะครับ ได้เวลาออกเดินทางกันต่อไปยังวังสะพานขาวของกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกรกันแล้วนะครับ ทั้งสองวังนี้มีความเกี่ยวข้องกันคือกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชและกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกรเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้ากับเจ้าจอมบรรดาทับทิม ซึ่งวังสะพานขาวตั้งอยู่ในกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าล่าสุดที่ผมเข้าไปสำรวจนั้นวังสะพานขาวยังซ่อมแซมอยู่เลยครับโดยที่ยังไม่มีกำหนดแล้วเสร็จสำหรับประวัติความเป็นมาของวังสะพานขาวนั้นวังสะพานขาวนั้นเคยเป็นวังที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกรในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระนามเดิมคือพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าวุฒิชัยเฉลิมลาภเป็นต้นราชสกุลวุฒิชัย รัชกาลที่ห้าทรงสร้างวังสะพานขาวนั้นพระราชทานให้แก่พระราชโอรสเมื่อทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารเรือจากประเทศอังกฤษ เมื่อสร้างแล้วเสร็จก็ได้ทำพิธีขึ้นพระตำหนักเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ทรงใช้เป็นที่ประทับและเป็นที่ทรงงานราชการ ภายหลังที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกรสิ้นพระชนม์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กระทรวงมหาดไทยได้ขอซื้อที่ที่ดินพร้อมด้วยอาคารจากทายาทเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของกรมประชาสงเคราะห์ซึ่งเดิมอาศัยพื้นที่ของพระราชวังสรานรมอยู่ ปัจจุบันตำหนักของกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกรวังสะพานขาวนั้นก็ได้รับการอนุรักษ์เป็นโบราณสถาน ขอบคุณสำหรับการติดตามฟังเรื่องราวในวันนี้กับรายการ Travel with Nut แล้วพบกันใหม่ในทริปต่อไปครับ สวัสดีครับ